อันนี้นะครับเราเห็นอยู่ด้านหน้าคือ ภูเขาไฟอาซามะนะครับ ซึ่งเคยเกิดระเบิดมาแล้วนะครับ หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ แล้วก็มีการสร้าง วัดไว้ตรงนี้นะครับ ที่ด้านหน้าเรานั้นคือพระอุโบสถนะครับ เมื่อสักครู่เราขึ้นไปมา บรรยากาศทั่วไปก็จะเป็น ลาวานะครับ ที่ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ กองอยู่เป็นรูปต่างๆนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราทานอาหารกลางวันที่อาคารที่เห็นด้านหน้านู้นนะครับ เดินไปวงกลมมานะครับ เราเดิน ขึ้นไปแล้วนี่เราเดินลงมานะครับ พอดีเบื้องล่างก็เป็นใบไม้เปลี่ยนสี
もう一本向こうだ。もういいか。こう行って、こう行って、こう行けばいいじゃん。いいよ。だからここだから、ここでしょ。だから、こっち行って、向こう行って。で、ここで、サッカーの同じやつで行けば。
เดินวนเป็นวงกลมหนึ่งรอบนะครับ นี่รอบที่เราเดินลงมา ด้านหน้าตรงไปนู่นนะครับ เป็นลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นลานจอดรถพาร์คใหญ่นะครับ หลังจากที่เราลงจากรถแล้วก็เดิน ขึ้นทางเดินลาดขึ้นมาเพื่อซื้อตั๋วนะครับ เบื้องหน้านั่นคือทางที่เราซื้อตั๋วแล้วเดินเข้ามานะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับที่เรากลางวันเราทานกันที่นี่นะครับ อันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับ โอนิโอนิโอชิเดนนะครับ นู่นนะครับ ข้างหน้านะครับ เราลานจอดรถนะครับ เดินขึ้นมาเดินข้ามสะพานเชื่อมขึ้นมา นี่ครับทางเข้า ทางเข้าอันนี้นะครับ เป็นประตูทางเข้าวัดนะครับ เดินวนทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ วนออกมาด้านนี้นะครับ